ลงมา
แสดงไหน
มาลงมา
ลงมาลงมาคนนี้อีก
คนที่
เออลงแล้วลงแล้ว
โอ้
มันคนเดียวก็เหลือรับประทาน
เอาลงลงมาลงมา
คนที่มีน้ำหนักเข้ามา
ใคร
คนที่มีน้ำหนักมีทุกคน
ใครไม่มีน้ำหนักวะ
ว่าตลกไม่ใช่วิญญาณนะนี่
เอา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 เลย
เอาได้ยังหนึ่งสองโอ้
ว่าเที่ยบาทเนี่ย
ลงมา
อ้าว
ลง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 
แว่นตาค่อยนี่จะลง
ทำไมมันเอียงข้างเดียวล่ะ
ขยับไปขยับไป เอ้าไอ้อ้วนเอ้ยปล่อยอ้วนลงเยอะว่ะ
พอพอยังลุง พอแล้วเนี่ย โอ้วะ
ไอ้อ้วนต้องกลับมาฝั่งพี่
พอแล้วฝั่งนี้
เฮ้ยมึงมาฝั่งนี้
กอบ
อ้วนไปฝั่งนู้น
ขุดอีกขุดอีกขุดอีกฝั่งนั้น
มันกระดกแล้วเนี่ย
เออมันไม่เป็นไรมันขี้เกียจเอาให้เท่ากับอันนั้นนะ
มันเอียงข้างเดียวอ่ะ
นั่นนะขุดขุดอีกฝั่งนั้นเดี๋ยว
โอ้ยบลงเด้อ
เอาลองเอา
เดี๋ยว
อ้วนจะลงไปเหยียบข้างนั้นดิ
กลัวแว่น กลัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเอาลองลองเอากดดิ
เอามามามา งานไม่ได้วะพยมก็จะมาแว่นตาล่วงไม่คุ้มอีกว่ะ
เราก็ถอดแว่นดิ
โอ้
ไปพา
มี
ย
ใส่แว่นมาอีก
ไม่มีอันนี้เอาออกให้หมดนะ
มามามาช่วยด้วย
เดี๋ยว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 อันนี้ออกก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเอา
ออกแว่นตาไม่เห็นอีกลงไปในท่ออีก
ออกลุกลุกก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน
ไม่สมดุลเลย
ออกออกออกพี่ยืมจอมหน่อย
ขุดลงสิ
เออขุดฝั่งนั้นนะ
เฮ้ยกระเด็นเด้อกระเด็น
ลบลบ
เนี่ย
เด้อ.